รีวิวติดฟิล์มรถยนต์แบบเข้มที่สุดและวิธีแก้ปัญหา วันนี้นะครับเราก็ได้ติดฟิล์มรถยนต์แบบเข้มที่สุดนะครับ โดยที่เราได้ติดบานหน้าเป็นความเข้ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือฟิล์มรุ่น ซี แซด Nano Ceramic ซี เจ็ดสิบ และส่วนของรอบคันนะครับ ก็เป็นความเข้มสูงสุดเลยก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รุ่น ซี แซด Nano Ceramic ซี แปดสิบ นะครับ โดยสเปคที่ติดบานหน้านะครับ มีค่าแสงส่องผ่านอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าการลดความร้อนโดยรวมสูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของรอบคันความเข้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าแสงส่องผ่านแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ค่าลดความร้อนโดยรวมเนี่ยสูงถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะถือได้ว่าการติดฟิล์มสูตรเนี่ยกันความร้อนได้โหดมากนะครับ แต่เราต้องมาดูกันนะครับว่าจะสามารถขับได้หรือไม่ในส่วนของดีไซน์นะครับ ด้วยตัวรถเป็นสีขาวเมื่อติดฟิล์มดำแบบเข้มมากๆนะครับ ก็จะทำให้รถดูโดดเด่นลงตัวดุดันนะครับ และด้วยฟิล์มตัวนี้มีเทคโนโลยีนาโนเซรามิกนะครับ ก็ทำให้ได้ความเป็นส่วนตัวนะครับ โดยที่คนด้านนอกเนี่ยจะมองไม่เห็นคนด้านในเลยนะครับ ส่วนเรื่องวิสัยทัศน์ในการขับนะครับ เราก็ได้ทำการทดสอบนะครับ ขับในช่วงเวลากลางวันนะครับ ในกรุงเทพนะครับ ถือได้ว่าขับได้แบบสบายๆเลยนะครับ รู้สึกถึงค่ากันความร้อนที่โดดเด่นนะครับ ส่วนเวลากลางคืนนะครับ ขณะเราขับในกรุงเทพนะครับ ก็ยังขับได้สบายๆนะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกมีปัญหาอะไรนะครับ สรุปการติดฟิล์มแบบนี้นะครับ คือสามารถขับได้ดีนะครับ สำหรับคนที่อยู่กรุงเทพนะครับ ถ้าขับต่างจังหวัดนะครับ ก็ใช้สมาธิในการขับนิดนึง แต่เนื่องด้วยรถคันนี้นะครับ เน้นในการออกต่างจังหวัดจึงไม่ค่อยเหมาะกับการติดฟิล์มสูตรนี้นะครับ
Okay.
ก็คือที่บานหน้าความเข้ม หกสิบ รอบคัน แปดสิบ เราจึงได้ปรึกษากับทางช่างที่ร้านนะครับ แล้วก็ได้วิธีแก้ปัญหา นั่นก็คือทางช่างนะครับ ก็แนะนำให้เราเปลี่ยนฟิล์มในส่วนของคู่คนขับนะครับ ลดความเข้มลงมานะครับ จากความเข้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ลดลงมาเหลือความเข้ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือฟิล์มรุ่น ซี แซด Nano Ceramic ซี เจ็ดสิบ เมื่อได้ทำการเปลี่ยนแล้วก็ได้ทำการทดสอบดูนะครับ จะเห็นได้ว่าขับง่ายขึ้น เนื่องจากมีแสงส่องผ่านที่มากขึ้นเข้ามาในตัวรถนะครับ จึงทำให้การขับขี่ง่ายขึ้นนะครับ ในการออกต่างจังหวัด โดยเฉพาะช่วงดึกๆ
Okay.
ก็จบกันไปนะครับ สำหรับการแก้ปัญหาติดฟิล์มเข้มมากเกินไปนะครับ ก็เห็นได้ว่าการแก้แบบนี้เราก็จะเปลี่ยนฟิล์มแค่ สอง บานที่คู่คนขับนะครับ ก็ทำให้เราลดค่าใช้จ่ายในการแก้ฟิล์มไปได้เยอะเลย ต่อมาเดี๋ยวเรามาชมขั้นตอนการติดฟิล์มของบริษัทไทย ซี แซด ฟิล์มกันได้เลยครับสรุปจุดเด่นของการแก้ฟิล์มที่เข้มไปโดยแก้เฉพาะบานข้างสองบานนะครับ ก็คือข้อหนึ่งเลยประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ข้อสองนะครับ แก้ปัญหาเรื่องการออกต่างจังหวัดนะครับ ก็ทำให้ขับง่ายขึ้นนะครับ ส่วนข้อเสียของการแก้ฟิล์มแบบนี้นะครับ ก็ สำหรับคนที่อยากได้สว่างมากๆนะครับ ก็อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ในส่วนนี้นะครับ ก็จบกันไปสำหรับการแก้ฟิล์มเข้มให้ขับง่ายขึ้นนะครับ สุดท้ายเราก็มาดูราคาแก้ฟิล์มแบบนี้กันนะครับ ก็จะอยู่ที่บานละ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็จะมีใบรับประกันให้อีกถึง แปด ปีเช่นเดิมเลย ก็จบกันไปสำหรับการรีวิวติดฟิล์มที่เข้มเกินไปและวิธีการแก้ไขนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจติดฟิล์มกับเราก็สามารถเข้ามาปรึกษากับช่างแขกได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หนึ่ง หรือ ไลน์ at czfilm และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเรานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ